ผลงานเมื่อคืนครับพี่น้องนี่ไหนตัวหนึ่งกับปลานิ้นครับโอ้ปลาสลาด
ได้มา
เออ โอ้
เว้ยเย้ยเย้ย
อะไรครับ นี่ครับ ใส่เบ็ดใส่เบ็ดพี่น้องมื้อนี้ วิธีเดียนใส่เบ็ด ใส่เบ็ดเอาปลาก็ไง
ตัวใหญ่จัง นั่น อืม อ่ะ
เออมันคือตัวไงครับ ตกปลาครับพี่น้อง เอาเป็นแบบช็อตสั้นๆนี่ครับ ที่เป็นช็อตสั้นๆ มันเห็นหงอยู่เลย
อ๋อเราใส่ตัวยาวๆงั้นเลยเหรอคะ
ใช่
อืม
ครึ่งเดียว
อืม
กันช่วยกันหน่อยนะ
มืดแล้วแสงไม่พอ
ก็นั่นเลยถ้างั้นจะรีบเรียกเจ้ามาถ่ายเจ้า ได้ได้ครับ อันนี้เบ็ด โอ้ โอ้ดึงใส่ว่ะ กินแกบ
ว้า
เห็นไหมนี่ เห็นบ่
อืมจะหลุดไหมนั่น
โอ้ ของแท้ของแท้ กินหน่อยๆเอง ดูกันน้อง
ได้ไหม
โอ้
ว้า
ย
ว
เยอะกูดครับ
ตัวโคตรใหญ่เลยอ่ะ
แข็งแข็ง
อืม อ
ย่างมือืเต้า
ม โอ้โห
นินอีกแล้วครับ ไซส์สวยๆพี่น้อง โอ้
นะ
ต้มปลานิลมือแรง ตัวใหญ่อยู่เนาะ
ตัว เออ
ดูดิ
ตัวเท่าตัวเมื่อกี้ด้วยนะเนี่ย
อืม
ไซส์เดียวกันเลย
นี่รุ่นเดียวกันเลย ใส่ถุงปุ๋ยเคมีคือเขาครับ จะบุกกัน
เปิดให้ดูหน่อย
สองตัว
โอ้โห
พี่น้องเบิ้งนี่ เอียงนี่เอียนเอียนเอียน อะไรดู เฮ้ย ดูแล้วเหรอ
ไปไหนแล้วอ่ะ
อืม
หลุดเหรอ
น่าจะยาก
นู่นนู่นนู่นน้ำคุณคุณ
อย่าหลายพูด
มันติดหญ้าเหรอ
อืม
มันไปพันหญ้าเหรอ
อืม
แล้ววนปลาไหลหรืออะไร
อะไร
ระวัง หมายถึงว่าปลามันไปพันกับอันนั้นเหรอ
อืม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อะไรครับพี่น้องเรียบร้อย
อื
โอ
มเอ้ย้มันเพิ่งกินเนาะเมื่อกี้เรามาไม่มีเนาะ
เออเราก็เพิ่งใส่
เออ
ผลงานนี่ให้ถุงปุ๋ยนี่
เออ
นี่
ปักแค่ยี่สิบนาทีเนาะ
อืมแป๊บเดียว
อืม
ได้กินแล้วมื้อเช้าเนาะ
อืม
ครับมายามยามมื้อเช้าตัวครับโอ้ปลาอย่างนี้ ปลาเพี้ยนครับ เพี้ยนปลาเพี้ยนพี่น้องโอ้ โอ้แมน ปลานิล นี่ครับ ครับพี่น้องตอนเช้าครับปลานิลใส่ไงครับ นี่ครับ ครับผลงานเมื่อคืนครับพี่น้องนี่ไอตัวหนึ่ง กับปลานิลครับโอ้ ขนาด